สวัสดียามเย็นของวันที่ 18 มกราคม 2564 นะครับท่านผู้ชม ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงนะครับ แล้วก็สวัสดีทางทีมงาน นะครับทุกทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานของรถดำดุกดุยดินด่วนนะครับแล้วก็ทีมงานของ ธุรกิจค้าขายที่ดิน นะครับแล้วก็หลายๆธุรกิจนะครับขอสวัสดี ในยามเย็นๆนะครับวันนี้จะพามาเยี่ยมชม ทุ่งนาไปไร่ของเรานะครับ จะมาดูซิว่าวันนี้น้องๆเขาจัดกิจกรรมอะไรบ้างนะครับบังเอิญว่า มาเห็นน้องๆเขามีความสุขกับ นะครับวิถี ชาวบ้านนะครับคือการเล่นว่าวเนาะ เล่นว่าวท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงว่าวนะครับจะร้อง มันเป็นลักษณะเหมือนดังมาจากธนูนะครับธนูของว่าวจุฬานะครับจะมีเสียง ว่าไง
เดินอยู่แล้วนี่เจ็บได้หนังติ๊กอยู่นะ
นากติ๊ก โอ้วันนี้เห็นหน้าชัดแจ๋วเลย คุณสุมิตรประยงนะครับพันโรงแท่นบัลลังก์ <laughs> เจ้าของพื้นที่ครับดูแลเด็กๆนะครับแล้วก็ดูโรงเรียน
อ๋อมาดูเอาเนี่ยนี่มาถ่าย
ชมว่าวถ่ายลง YouTube <laughs> ครับก็จะเห็นมีกิจกรรมของน้องๆนะครับก็มีการเล่นว่าวเนาะตามภาษา นะครับชาวบ้านนะครับวิถีชุมชนนะครับก็จะมี ลักษณะเหมือน แหล่งที่ได้ นะครับจัดกิจกรรมวิ่งว่าวนะ ตอนนี้ลมหนาวก็ยังมีอยู่นะครับยังเย็นอยู่ ก็จะเห็นว่า บ้านเราเนาะยังใช้ชีวิตแบบ พอเพียงนะครับพอเพียง ก็ใช้ชีวิตแบบ กันเองกันเองครับไม่มี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะครับไม่มีอคติอะไรต่างๆเนาะก็ลักษณะเหมือนเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะครับผมจะพยายามเดินมามุมนี้ให้ ท่านผู้ชมได้เห็น นะครับทุ่งนาไปไร่ของเรานะครับที่สถานที่ที่เราได้ ถมนะครับแล้วนะครับแล้วก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าน้องๆหลายคนหลายท่านเลยที่มามีความสุขกับสถานที่นะครับเพราะว่าได้มารับอากาศบริสุทธิ์นะครับรับอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ได้มา สนุกนะครับกับการ ดูการเล่นนะครับหลายๆคนก็นำว่าวนะครับ มาวิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะส่งขึ้นไปบน ฟ้านะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า มีว่าวจริงไหมนะครับนู่น นะครับ นู่นนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนี่นะครับ คือว่าวนะครับ เนี่ยอาจจะลำไรลำไรเนาะอาจจะมันเขาว่าว่าวอยู่สูงมากครับเนี่ย นี่ครับคือลอยอยู่บนฟ้าแล้วก็มีเสียงธนูดังนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นว่าวจุฬานะครับท่านผู้ชม ว่าวจุฬา นะครับน้องๆเขาก็มาจัดกิจกรรม นะครับ ผมก็มีความสุขกับเขาไปด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ สถานที่ขอบคุณบรรยากาศที่ดีนะครับ ขอบคุณหลายๆอย่างเลยนะครับ ทีนี้ ทุ่งนาแปดไร่ของเรานะครับ ก็ยังจะต้องขยายอีกนะครับ จะต้องถมไปอีกนะครับ ก็เนื้อที่ที่เราจะถมก็ค่อนข้างที่จะหลายแปลงนะครับ ต้องรอรถจากทีมงานรถดำลุกดุยดินด่วน นะครับ เขากำลังจะไป นะครับลอก คลองนะครับที่ เคยได้ลง นะครับ ช่อง YouTube ไปหลายคลิปนะครับก็ ยังลอกคลองยังไม่เสร็จครับ เพราะว่าวันที่ 21 มกราคมเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่า จะต้องลอกคลองให้เสร็จเนาะจะต้องลอกคลองให้เสร็จทีนี้ พอลอกคลองเสร็จปั๊บ ก็จะ นำรถมาเคลียร์ นะครับ เคลียร์ต้นไม้เคลียร์สถานที่นะครับ เพื่อเราจะได้ถมที่อีก นิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ทางมุมนี้ก็ยังไม่ได้ถมเนาะหลายๆที่ก็ยังไม่ได้ถม นะครับ ก็มีผู้จับจองไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ถมที่อีกนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับ ก็จะเห็นลานที่เราถมแล้วนะครับลานที่เราถม ที่แล้วก็จะกว้างขวางมากนะเนี่ยก็มีน้องๆหลายคนหลายท่านเลยนะครับ มีความสุขกับสถานที่นะมีความสุขกับบรรยากาศเนาะมีที่ ได้เข้ามาพบปะนะครับ เป็นที่ใหม่เนาะ ก็ดีใจกับน้องๆด้วยนะครับ หลายๆคนหลายท่านมาร่วมสนุกที่ฮาปาร์ตี้ นะครับ ทุ่งนาแปดไร่ของเราเนี่ยนะครับ คือว่าวน้องๆก็มาจัดกิจกรรมนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้สนอกสนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในบริเวณที่ ทุ่งนาแปดไร่ของเราหรือที่ใกล้เคียงนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ มาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0806310678 นะครับ ทางช่อง YouTube uaichai Channel นะครับ หลายคนหลายท่าน ก็เคยถ่ายถามมาทำไมไม่เปิดเผยตัวตนทำไมไม่ปิดทำไมปิดบังใบหน้าทำไมไม่ แจ้งหมายเลขโทรศัพท์เรื่องราคานู่นราคานี่นะครับ จริง ๆ แล้วช่องเรานะทำขึ้นมานะครับ เราไม่มีเจตนาที่จะมาหลอกลวงใครนะครับ และมาต้มตุ๋นใครนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้เราทำภาษาซื่อตามภาษาคนบ้านนอกครับ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรนะครับ ก็ซื้อก็ซื้อขายก็ขายนะครับ ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อไม่ อ๋อจะเห็น240นะครับรถแรงนะครับวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับคงจะมาจากวิ่งงานเนาะ หรือมาจากไหนก็ไม่ทราบนะครับคงจะมาจากวิ่งงานนะครับนู่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงนะครับเสียงธนูเนาะเขาเรียกเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกเสียงธนูนะครับท่านผู้ชมธนูว่าวจุฬานะครับจะเสียงดัง เพราะพริ้งมากนะครับเวลากลางคืนนะครับเวลากลางคืนก็จะได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะหานะครับเพราะว่ามันจะมองไม่เห็นเนาะ มันจะมองไม่เห็นครับสูงมาก เดี๋ยวผมจะลอง ไม่เห็นครับท่านผู้ชมนะ ไม่เห็นเนาะเพราะว่า มันจะย้อนแสงด้วยก็จะมองไม่เห็นนะครับจะมองไม่เห็นว่าว นี่นะครับคือบรรยากาศทุ่งนา8ไร่ของเรานะครับพิกัดอยู่ที่บ้านแท่นบาลังหมู่ที่9นะครับตำบลทรัพยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับเป็น ทุ่งนายามเย็นนะครับอากาศบริสุทธิ์นะครับอากาศบริสุทธิ์มาก นะครับ เป็นวันนี้เป็นวันที่อากาศที่ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับค่อนข้างที่เย็นมากแล้วก็มีสายลมที่ พัดมาเบาๆนะครับเหมาะสำหรับการที่จะวิ่งว่าวนะครับวิ่งว่าว ก็น้องๆเพื่อนๆแล้วก็เด็กๆนะครับก็มาชุมนุมกันนะครับได้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ดีใจกับ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับก็ดีใจด้วยเนาะ ดีใจกับน้องๆเขา เอ้ยอันนี้ว่าวอะไรวะนี่ อึบ เจอไหม นี่แห้ง เจอไหม เจอว่าใครว่ามึงนี่ ว่าอะไรนี่
หน่อยเยอะ
ว่าเยี่ยว
ที่แรกมันติดแล้วมันเอา
ใครทำให้
ปูทำ แต่ในป่า ที่แรกติดแล้วลมหมดเลย
<laughs>
เอามันยิงแป๊บเดียว
ถ่ายคลิปนะครับ
ถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิป ไหนนนท์ของมึง ไหนบ่าวมึง
เขาหลานมาดูเขา
โอ้
ที่ข้านวิ่ง แต่ท่านหาไม่วิ่ง
1 2 3 4 5 5ตัว ไม่ขายก็ไม่ขายเท่านั้นเองครับเราไม่มีเล่ห์เหลี่ยมธุรกิจอะไรแอบแฝงนะครับท่านผู้ชม ก็ขอเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ในยามเย็นนะครับของวันที่ 18 มกราคม 2564 นะครับก็ขอฝากท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ ก็จะไปทำคลิปเกี่ยวกับรถดำนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีกับทุ่งนา8ไร่ของเรานะครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆช่องทุกๆช่องทางนะครับทุกๆทีมงานก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ